หลานๆเคยนั่งมองดูปลาว่ายน้ำหรือเปล่าลูก เราจะเห็นว่าปลาที่แข็งแรงว่ายทวนน้ำเนี่ยคือปลาที่มีชีวิตจริงไหมคะ ชีวิตของเราก็เหมือนกันล่ะค่ะ เราคงต้องทวนกระแส ในสิ่งที่โลกกำลังชักพาให้พวกเราไหลไปสู่ความเสื่อมค่ะ ถ้าเราว่ายทวนกระแส ที่จะทำให้ชีวิตไม่ประมาท ดำดิ่งลงไปอยู่กับความเสื่อมได้ เราก็จะกลายเป็นคนที่มีชีวิตจริงๆค่ะ การมีชีวิตที่ไม่ตายทั้งเป็น เป็นความงดงามและเป็นศักดิ์ศรีของการได้เกิดเป็นมนุษยชาติค่ะ มนุษย์ที่มีจิตใจสูงอยู่กับโลกอย่างเข้าใจโลกไม่คลุกคลีกับโลกคือไม่เปื้อนโลกและอยู่กับโลกอย่างเหนือโลกนั่นคืองานของคนที่สามารถพัฒนาตัวเองให้เป็นมนุษย์นะคะ มาช่วยกันทำให้โลกนี้มีจิตใจที่สูงขึ้นและโลกใบแรกคือใจของเราเนี่ยแหละค่ะเป็นมนุษย์ที่แท้อย่าเป็นแค่เหยื่อของอารมณ์นะคะ